มีปัญหาในเรื่องของหน้าอกไม่เท่ากันค่ะ ก็คือฝั่งนี้เนี่ยมันจะมีความใหญ่กว่าฝั่งนี้ เวลาใส่เสื้อในเนี่ยฝั่งนี้จะเต็ม แล้วฝั่งเนี้ยก็คือจะมีช่องโหว่ เวลาใส่บิกินี่ก็คือจะเห็นชัดเลยว่าแบบตรงรูปยากมาก แล้วก็เห็นชัดเลยว่ามันเนี่ยไม่เท่ากัน ดังนั้นเนี่ยลีก็เลยตัดสินใจที่จะมาเสริมหน้าอกกับคุณหมอสมศักดิ์ที่โรงพยาบาลยันฮีค่ะ สวัสดีค่ะ มาลีนะคะ วันนี้มาอัปเดตหลังทำหน้าอกไปแล้ว 1 เดือนนะคะ ค่ะแล้วที่ลีบอกไปในคลิปที่แล้วนะคะ ว่าปัญหาของลีก็คือปัญหาหน้าอกไม่เท่ากันนั่นเองพอหลังจากทำมาแล้วนะคะ ดูค่ะความเลิศความปังมันอยู่ตรงนี้ คือรู้สึก happy ขึ้นมากๆเลยหน้าอกทรวดทรงได้แบบที่เราต้องการเลย และที่สำคัญลีเป็นคนชอบใส่บิกินี่ด้วยนะคะ คือหลังจากนี้เนี่ยมั่นใจสามารถใส่บิกินี่ได้แบบทุกแบบทุกทรงเลยมาเลยค่ะแม่จัดมาเลยนะคะ โดยตัวซิลิโคนที่ลีเลือกใช้นะคะ ก็จะเป็นตัว Joy Motiva Ergonomix2 นั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยความพิเศษของเขาก็คือเขาจะมีความนิ่มแล้วก็ยืดหยุ่นสูงเนี่ยสามารถเคลื่อนไหวไปตามสรีระร่างกายของเราได้เลยค่ะมารีเสริมหน้าอกกับคุณหมอสมศักดิ์นะคะ โดยเทคนิคที่ใช้ก็จะเป็นการส่องกล้องและใช้เทคนิคกลวยค่ะ
วันนี้ก็คุณมาริมาตรวจครบ 1 เดือนนะครับ เป็นการผ่าตัดด้วยการ ลงแผลที่รักแร้และการใช้การส่องกล้องร่วมด้วย การส่องกล้องก็จะทำให้เราสามารถสร้างไอตัวช่องที่จะให้ตัวถุงนมอยู่ได้ถูกต้องมากขึ้น ไม่ใช่ว่าใส่ เลาะช่องแล้วดูใหญ่เกินไปนอนแล้วก็ตัวถุงไหลออกด้านข้าง ซึ่งการส่องกล้องก็จะช่วยในจุดนี้ได้ ส่วนจะเห็นว่าเราการใช้กรวยร่วมด้วยของคุณมาริเนี่ยข้อดีก็คือมันทำให้เราดีไซน์แผลบริเวณที่รักแร้เนี่ยได้สั้นลง แล้วก็ การจับสัมผัสถุงก็จะน้อยลง ก็ลดเรื่องของโอกาสการติดเชื้อ แล้วก็เวลาใช้กรวยร่วมด้วยเนี่ยเนื้อที่อยู่รอบๆแผลเนี่ยทำให้เกิดความชอกช้ำน้อยกว่า โอกาสที่แผลจะมีรอยดำหรือแผลนูนก็น้อยลงไปด้วย ก็จะเป็นข้อดีของการลงแผลที่รักแร้แล้วก็การใช้การส่องกล้องร่วมด้วย
หลังจากผ่าตัดเสร็จทันทีนะคะ ก็จะมีอาการแค่แบบว่าตึงๆหน้าอกนิดนึง เพราะว่าเขามีผ้ามาพันไว้เนาะแต่ว่าก็คือไม่ได้เจ็บเหมือนที่เขารีวิวกันมาเยอะๆว่าเหมือน10 ล้อมาทับที่หน้าอกขนาดนั้น ก็คือเราสามารถทำตัวชิลแล้วก็นอนพักฟื้นแบบชิลๆได้เลยเพราะก็จะมีพี่พยาบาลคอยมาทำนู่นทำนี่ให้ตลอดเวลาก็คือสามารถพักฟื้นตัวเองได้เลยค่ะแบบชิลๆสำหรับใครที่อยากเสริมหน้าอกให้สวยเป๊ะปังแบบนี้นะคะลีแนะนำที่นี่เลยค่ะ สวยครบจบที่ยันฮีเลยค่ะ